บรรดาท่านพระภิสุทธิสมณีทั้งหลายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสาหรับเวลานี้ใกลยย้จะถึงเวลาเจริญเระกรรมฐานแต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลาเจร,ร,ริญเระกรรมฐานก็จะขอนาอจารณะสิบห้าท่านได้แก่ความประพฤติประจํา ที่บรรดาผู้มีความหวังดีในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำส,สอนขอ,องพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้เข้าถึงความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันแนะนำท่านเว้ก่อนสำหรับจรณญาถิ้า เมื่อวันที่แล้วได้ผ่านมาถึงด้านปสมฌานคือฌานที่หนึ่งซึ่งเป็นอารมณ์ของมันดาวพวกเราเหล่าพุทธบริษัทยาต้องปฏิบัติให้ได้และให้ถึงรู้ว่าอารมณ์ฌานด้แก่อารมณ์ทรงสมาธิสมาธิก็ได้แก่การทรงสติสัมปชัญญะนั่นเองสำหรับวันนี้ ก็จะขอ,อนำเอาฌานที่สองคือทุติยฌานมาพูดกับรรดาท่านทั้งหลายสำหรับทุติยฌานฌานที่สองนี่เป็นอารมณ์ที่มีความสูงความดีความเด่นมีความเยือกเย็นเป็นสุขดีกว่าฌานที่หนึ่งสำหรับฌานที่หนึ่งนั้นประกอบไปด้วยองค์ห้าคือวิตก มีการปีติสุเอกจักกาที่จะกล่าวกันไปสมมติว่าภาจนะหรือว่าแค่หรือว่าตัางที่นั่งที่มีความหนักมากต้องใช้าขายันไปถึงห้าขาพราะพื้นข้างบนหนักมากยังมีการทรงตัวไม่ดีนะัก จึงมีเท่ายันมากลำดับอารมณ์ของว่าธมไมฌชานจะคอยย้อนอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าที่กล่าวไว้แล้วก็คืนที่แล้วดูเหมือนว่าจะย่อไปอารมณ์ของว่าธมไมฌชานที่เรียกว่าได้แก่วิสุก็ได้แก่ความปรึกคือนึกนึกว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้สมมติว่า ท่านจะใช้คำภาวนาว่าพุทธโธเป็นจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถือว่าเป็นกรรมฐานสำคัญบทหนึง่งเราภาว,วนาอยู่ว่าพุทธโธเป็นองค์ประกอบที่การสรงตรงสรงสมาธิในขณะที่เรานึกถึงคำว่าพุทธโธอยู่ อย่างนี้เรียกว่าวิตกตัวนึกถทิ้งคำภาวนานี่ในขณะที่เรารู้อยู่ว่าเวลานี้เราภาวนาว่าพุโทโธหรือเปล่านี่กําลังภาวนาอยู่นี่คำภาวนานี่ถูกต้องไหมอย่างนี้เรียกว่าวิจัยสำหรับกีติได้แต่ความอิ่มใจ ความอิ่มใจหมายถึงว่าเวลาที่เราภาวนาอยู่สามารถรวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิได้ดีพอสมควรเมื่อกำลังสมาธิทรงตัวความปลื้มจีติเกิดขึ้นมีความอิ่มใจมีความเพื่มใจไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะเจริญสมาธิขณะที่ทรงที่ทรงอยู่ในสมาธิ คำอ,อ,อ่าตอนนี้สําหรับปีตินี้มีอารมณ์ใกล้กับทานมากบางทีบางท่านที่มีความเข้าใจไม่ถึงคิดว่าเป็นฌานสมาบัตินี่ว่าเท่านี้ดิฌานที่หนึ่งนะแง่ใจาาของปีติที่มีห้ายอย่างคือหนึ่งน้ำตาไหลหนึ่งค้นพอสงสยองข่าว คือขณะที่ภาวนาอยู่ไม่มีจิตเอเืบอปนอยู่มีอาก,การขนลุกสู้ส่ามีการขนลุกซึ่งเราไม่เคยปรากฏมาได้การก่อน <c oughs> สำหรับอาการอย่างนี้บางท่านตกใจคิดว่าจะเป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นบางทีถึงก็เลิกเปเลยก็มี ดังนั้นยัขออธิบายให้เข้าใจไว้ก่อนว่าเวลาที่เจริญสมาธิอาการทางกายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่ควรจะสนใจปล่อยให้เป็นไปตามสภาพนั้นเราถือว่าถ้าเราจะตายในขณะที่เราทรงความดีอย่างนี้เราพอใจ เนี่ยอาการนี้หนึ่งียการขนลุกสูดสาแต่หากว่าสมาธิยังทรงอยู่ขนาดนั้นอาการอย่างนี้ก็ปรากฏหรือว่าอารมณ์ชาอารมณ์สมาธิถ้าเราถอยลงมาต่ำกว่านั้นอาการอย่างนี้ก็หายไปแต่หากว่าอารมณ์สมาธิสูงขึ้นไปกว่านั้นอาการนี้ขนลุกสูดจาจะหายไปจะมีอารมณ์สบายมีความเอื้อิ่นดีขึ้น อาการที่สองอาจจะปรากฏคือน้ําตาไหลอาการน้ำตาไหลคงปีตินี่สําหรับที่ท่านทรงอารมณ์ยังไม่ดีนะักก็จะมีอาการปรากฏเฉพาะเวลาที่เราทรงสมาธิเท่านั้นเวลาเลิกแล้วก็อาการอย่างนั้นก็ไม่ปรากฏสําหรับบางท่านอารมปีติตัวนนี้คืออารมณ์เป็น ใกล้จะถึงเมะสมาไม่ชามีอาการทรงตัวบางครั้งที่มีบุคคลผู้หนึ่งคนใดเขาพูดอะไรเป็นที่ปลื้มใจหรือนึกหรือ,รอ,รอนึกถึงเจ้พุทธคุณมาทำละคุณลดสังคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใครถ้าปรารกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่เป็นอารมณ์เกี่ยวกับกุศลน้ำตาก็ไหล บางรายก็ไหลมากจนกระทั่งเกิดไอชาวบ้านก็ต้องใช้ผ้าถึงซับน้ำตาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยถอาการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบนรดาท่านพโยคาวะจรทั้งหลายจงอย่าตกใจว่านั่นแสดงว่าอาการสมาธิที่ทรงทุกปีตี่อันดับที่สองของเราทรงตัว ถือว่าเป็นการทรงสมาธิอยู่ตลอดวันทั้งๆท,ที่เราไม่รู้ตัวถึงแม้ว่าการที่หนึ่งก็เหมือนกันนี่ถ้าฟืติระดับที่สองนี่ผ่านไปแล้วปรติที่สามก็จะปรากฏอาการปรากฏก็คือจะมีร่างกายโยกไปโยกมาโค้งไปโครงมาโครงข้างหน้าโครงข้างหลัง บางดีโครงมากเหมือนกับอาการจะลม้มถ้าแต่ว่าจิตใจมีความชุ่มชื่นจิตใจมีความอิ่มเอิบจิตใจมีการทรงตัวดีถ้าการอย่างนี้ปรากฏเพื่อทราบว่าสมาธิของท่านสูงขึ้นเป็นเชิงระดับปีติที่สามทนี้มาปีติที่สี่ มีอาการสั่นเที่ยงคล้ายๆกับปลุกพระบ้างบางทีก็เต้นตึงตังโครงครามบ้างบางทีก็มีตัวลอยพ้นขึ้นจะกพื้นลอยขึ้นไปบนอากาศบ้างถ้าการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบ้อวาดาท่านพุทธบริษัทจงปล่อยไปตามสภาพว,าว่าจิตมีความมั่นคงทรงตัวดี แตอาการอย่างนี้ผ่านไปก็เป็นปีติที่ห้าปีติที่ห้านี่จะมีอาการซากั่นร่างกายสู้ซ่าคล้ายๆกับว่าตัวโปรเหมือนไม่มีอะไรกายทั้งหมดดู่ว่าเบาไปทั้งหมดหน้าตารู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นจะโตขึ้นจะมีอาการสูงขึ้นดูว่าตัวใหญ่มากนี่เป็นอาการที่มันปรากฏทางจิต แต่ความจริงเนื้อตัวหน้าตาก็อยู่กันปกติแต่กายเงปีตินั่นเองอาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตใจจะทราบสร้นจะสู้สาม,มารถและมีอาการทรงตัวดีมากนี่เป็นปีติที่ห้าถ้าปีติขึ้นระดับึขึ้นถ,ถ,ถึงระดับนี้แล้วคือว่าขึ้นตั้งแต่อันดับที่สามขึ้นมา ท่านที่ทจเจริญพระกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อิ่มไม่เบื่อในการจเจริญสมาธิจะนั่งมาอะไรจะทำอะไรจะำกำหนดจิตจะำกจะำหนดจิตเพื่อปราถนาะจะเพื่อทรงสมาธิมาอะไรจะทำได้ทันทีต่อาการของปีติทหารนีเขาวรรดาท่านหลายโปรดทราบว่าย่อมจะไม่ปรากฏแก่บุคคลทุกคนเหมือนกันทุกอย่าง บางท่านจะปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งบ้างแต่บางทีอาการที้หายไปการนี้อาจจะไม่ปรากฏกบับุคคลใดบุคลหนึ่งเลยก็ได้บางคนจะมีแต่การทุ่มเทเสมอๆเ,เป็นปกติอย่างนี้ก็มีที่พูดวันนี้แสดงที่การตรีติให้อย่างก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นมาทางกาย ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจึงอยากสนใจปล่อยไปตามสภาพของมันมันจะเป็นยังไงก็ช่าง,งแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่ปีสี่บางทีจะมีค่าทางมากอาจจะลุกขึ้นยืนขาเดียวบ้างบางทีทำท่าเหมือนนั่งเก้าอี้ลมบ้างบางทีอาจจะเป็นนอนบนไม้อันเดียวบ้างที่งยามปกติเราทำไม่ได้ แต่ว่า,าการปีติอย่างนั้นปรากฏมีขึ้นได้ทําได้แต่เมื่อเลิกถอนจากสมาธิแล้วเราทําไม่ได้ถ้าเมาื่อปีติจะหัดรายการนี้มันจะปรากฏมากเกินไปเราก็พยายามควบคุมกาลังใจคิดว,ว่าต่อจานี้ไปจะไม่ยอมให้กําลังอาการอย่างนั้นปรากฏกก่กายของเราคุมสมาธิให้ทรงตัวอย่างนี้ได้ก็จะดี การที่นำมาพูดนี้ก็เพื่อจะให้บรรดาท่านหลายมีความเข้าใจเขา้าใจหลายท่านด้ยวยกันเมื่อกระทบกับปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าก็มีอาการตกใจกลัวบางทีถึงนก็เลิกเช่นไรก็มีนี่สําหรับปีติตัตวที่ห้าเป็นกําลังมีปีติที่มีกําลังสูงทําสมาธิให้ทรงตัวได้ดี เมื่อปีติผ่านไปก็เข้าสุขความจริงปีติบางขณะเช็นปีติตัวที่หนึ่งที่เรียกว่าขนลุกสู่ชาหรือขุนพองสยองกล่าวเกิดขึ้นก็จิตอาจจะทึงสุขเลยก็ได้จิตอาจจะเข้าถึงปฐม,มชัยก็ได้เมื่อขณะาาที่จิตเข้าถึงผ่านปีติไปเข้าถึงความสุขตอนนี้บรรดาทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่าเราจะนั่งนานสักเท่าไรก็ตามจะนอนนานสักเท่าไรก็ตามยืนนานเดินนานสักเท่าไรก็ตามอาการทั้งหมดของร่างกายจะไม่รู้สึกไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อจะไม่รู้อาการเจ็บไม่รู้อาการปวดไม่รู้อาการเมื่อยต่อเมื่อเราถอนสมาธิแล้วจึงจะรู้สึก,กว่าปวดว่าเมื่อย สำหรับตอนที่จิตเข้าถึงปีติก็ดีเข้าถึงสุขกด็ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินารีบรมศาสันดาลสมมาสสมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุปจาระสม,มาธิหรือว่าถ้าจะเรียกในฌานก็เรียกว่าอุปจาระฌานและตอนนี้หะบรรดาท่านทุธบริจัคอารมณ์จิตเริ่มเป็นทิศ เมื่อรองจิตเริ่มเป็นทิพย์แล้วก็สามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้จะสามารถได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้แต่ถ้าว่าไม่นานแวบเดียวก็าหายไป <c oughs> ทั้งนี้กอ็อไรเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพที่เป็นทิพย์กด็ดีเราเห็นภาพเราได้ยินดเสียงที่เป็นทิพย์ก็ดีเมื่อเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียงจิตจะพลัดจิตจะไปจับในภาพหรือเสียง อารมณ์ของสมาธิที่ทรงตัวไม่ดีอยู่แล้วก็เคลื่อนเมื่ออารมณ์ของสมาธิเคลื่อนภาพนั้นก็หายไปเสียงก็หายไปดังนั้นในขณะที่ท่านจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิตอนนี้ก็จงอย่าสนใจกับภาพที่ปรากฏหรือว่าอย่าสนใจกับเสียงที่ปรากฏ สนใจไว้อย่างเดียวคืออารมณ์ที่เราต้องการเดิมได้แต่การภาวนาหรือว่ากำหนดรู้เราใหใจเข้าออกหรือว่าการพิจรารณาที่ต่อไปเมื่อจิตก้าวจากสุขแล้วก็เข้าถึงเอกราคารมเป็นปฐมฌานความจริงและการจริงจริงเมื่อเข้าถึงปีจิตส,สุขเอกรารคลาลนี่มันใกล้กันมากบางทีก็ชัว่วขณะจิตเดียว แต่ที่พูดกันนี่เรพูดคพตามหลักวิชาสุบรรดาท่านหลายจะได้รับทราบไว้ท่านหนาที่จิตเข้าถึงเอเเข้าไปถึงปฐมฌานเป็นเอจาตาลมอันนี้จิตจ,จะตรงตัวไม่มีอารมณ์คิดจิตจ,จะนิ่งสนมีความสบายถ้าจะภาวนายอยู่ก็ภาวนาเฉย จะไม่สหรับเสียงที่มาจากภายนอกจะไม่เป็นภัยสรับจิตหมายความว่าหูได้ยินเสียงภายนอกชัดแต่ว่าแล้วก็เรารู้เรื่องทั้งหมดว่าไม่ลำคานในเสียงเพื่อเราไม่อำพันเลยในเสียง เสียงจะมายังไงก็แช่างแล้วก็ภาวน,นาพิจรนารณากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกได้แบบสะสบายเหมือนก็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้แป็นาการของปฐมฌานนี่สําหรับที่จิตจะเข้าถึงปฐมฌานนี่มันมีอาการอีกอย่างหนึ่งบางทีพอจิตมีอารมณ์สบายก็รู้สึกว่ามีาการวูบคล้ายกระตกลงมาจากที่สูง แล้วก็ไม่สามารถจะคุมจิตที่ตามอารมณ์เดิมอย่างนี้ขอมันดาท่านทศวรรษจัตเชง่ทราบว่านั่นจิต,ตรงอยู่ในวัฏฏม่จานได้ไม่ไม่คงนะจิตพัดจากการเนือการววกคลายกตกจากที่สูงแต่ถ้าจงอยาตกใจเมื่อไม่สามารถจะคุมลอ,อารมณ์ได้เท่าเดิมก็คุมอารมณ์เท่าที่มันรงอยู่ได้นักษาอารมณ์จิตสบาย ไม่ช้าจิตก็จะสามารถทรงปฐมฌานได้แบบสบายๆอาการวูบจะไม่ปรากฏน, <c oughs> นี่เรียกว่าเป็นลักษณะของฌานที่หนึ่งนี่สำหรับคนฌานที่สองท่านบอกว่ามีองค์สามคฌา,านที่หนึ่งมีองค์ห้าฌานที่สองมีองค์สามคือมีปีติสุขเอจคตา,าตัดวิตกวิจานไปได้ ตอนนี้เรื่อชาลิสองนี่เป็นเรื่องยุ่งสำหรับนักปฏิบัติอยู่ก็เพราะว่าการปฏิบัติมาแล้วไม่ทราบว่าอะไรมันเป็นวิจกวิจารนักศึกษานักเรศนนี่พลาดกันมาสมาไม่แต่อาตมาเองเป็นผู้พูดก็เช่นเดียวกันเมื่อขณะที่จุดระยะตนจิตเข้าถึงทุติยชานคือชาทีสองเกิดมีความไม่เข้าใจ เพราะว่าตัดวีตกวีจัยก็ได้วีตกก็ได้ิดลึกว่าจะภาวนาแล้ววีจัยก,ก็ได้แก,ก่ตัวรู้อยู่ว่าภาวนาตอนนี้พอจิตเข้าถึงฌานที่สองคำภาวนาหายไปเฉยหยุดไปเองเมื่อคำภาวนาหยุดไปเองแล้วก็จะว่ามีใจสบายคุ่มคื่นดีกว่า เพราะว่าไม่มีวิตกวิการนี่มีแต่ปีติเพราะเริ่อก็มีความทุ่มเชียนสบายนั่นก็สุขเอกตะาตาอารมณ์ตรงตัวดีกว่าฌานที่หนึ่งเราจะตอนนี้จะรู้สึกว่าลมให้ใจเบาลงไปหน่อยกว่าเดมิมกว่าฌานที่หนึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆท่าน เมื่อจิตถอยลงมาถึงปฐมไม่ชายคือโรนทารที่สองได้ไม่นานรู้สึกตัวว่าตายจริงที่เราลืมภาวนาไปใช่แล้วหรือหรือว่าเราหลับไปแต่ความจริงนั้นไม่ใช่หลับแค่หลับมันก็งูแต่การยังงูไปข้างหน้าหรือข้างหลังอันนี้ไม่ใช่หลับคือจิตเป็นเข้าถึงว่าตมไม่ชันโอ้ทิ้งภาวนาไปเองแค่เข้าถึงชานที่สอง คือทุติยฌานจะทิ้งภาวนาไปเองนี่โปรดเข้าใจไว้ด้วยจะมีแต่ความเอิบอิน่นจิตจะทรงตัวมากขึ้นเราจะกงสมาธิได้รวดเร็วกว่าเดิมถ้าสามารถจะทรงเวลาได้นากนกว่าเดิมตามความต้องการน,นี่พอถึงฌานที่สาม่ันกล่าวว่าฌานที่สามมีองคงสอง คือตัดจิตทีท่ยึมไปเรือด้วยสุขกับเอกัตตาสำหรับอาการที่สามนี้จะรู้สึก่ารมให้ใจเบามากร่างกายเราจะตัดความอิ่มเอเิบจะหายไปแล้วด้ความสุขเยือกเลยมีความ,มสบายสบายคลายความอิ่มแต่จิตจะทรงตัวมากอารมณ์จะไม่เคลื่อนไหว หอจะได้ยินเสียงภายนอกเบาลงไปมากเสียงที่ดังมากๆเราได้ยินเหมือนกันได้ยินเบามากมีการทรงตัวนแนบแน่นสนิทมีความรู้สึกเหมือนว่าหลางกายเข้าเกรงไปทั้งตัวแต่ความจริงนั้นเป็นเรื่องอาการของจิตไม่ใช่เรื่องอาการของกายเราตอนนี้เท่าคนละหลายเข้าทิ้งพานที่สาม ถ้าเราทรงฌานที่สามได้ดีสมมติว่าเช้ามุดทันตีขึ้นมานอนอยู่แล้วนั่งอยู่ก็ตามจิตทรงสมาธิทั้งฌานที่สามได้ดีวันทั้งวันวันนั้นรู้สึกว่าเราไม่ต้องการอยากจะพูดกับใครอาการพูดมันยังน้อยทั้งวันเพราะว่าจิตมันทรงตัวได้ดี จากการมีอย่างนี้กับท่านท่านก็ขอให้ท่านภูมิใจว่าเราทรงฌานได้ดีมากแต่ถ้าวันเลิกแล้วก็อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสนทนาปราศัยอยากจะพูดมาก<ๆ>ก็นั่นเลยจะปแสดงว่าสำหรับอารมณ์ที่เป็นฌานของท่านมันได้แต่เวลาที่นั่งอยู่หรืปฏิบัติอยู่เท่านั้นเพราะเวลาเลิกแล้วกำลังฌานมันไม่ได้ตามจิตคมไปตามจิต<ม>คนท่านไปด้วยอย่างนี้ไม่ดี ควรจะพยายามรักษายให้มันทรงอยู่ได้ทั้งวันถ้าทรางไม่มากก็ทรงน้อยอย่าน้อยที่สุดที่สุด,สด,สดใช้จิตอยู่ในอุปจาระสมาธิแล้ววันทั้งวันนี่เราสามารถจะทรงได้ถ้าจิตตั้งอยู่ในอุปจาระสมาธินี้เราก็คุยไปกับบ้านได้แต่คุยน้อยไปหน่อย ถ้าจะพูดก็พูดในเรื่องที่เป็นสาระจริงๆเรื่องที่เป็นอกุศลทุกอย่างจะไม่ยอมพูดใจจะไม่ยอมคิดในเรื่องของอกุศลแลนนี้มาถึงฌานที่สี่ขา้นที่สี่รึ่งกล่าวว่าตัดสุกเสีได้มีองค์สองแม่นกันตัดสุกออกไปเหรือแต่อเอกคตาและเพิ่มโอเบคาเข้ามา เอากาตานี่แปลว่ามีอารมณ์เป็นเดียวมีอารมณ์เป็นหนึง่งจากนั้นเมื่อมันตัดทุกโอเวปได้เลยเอากาตาก็จิตก็จะทรงตัวเฉยๆอุเมขาไปศาสตร์ภายนอกทั้งหมดไม่สัมผัสเสียงไม่สัมผัสการกระทบกระทั่งคือไม่รับก,การสัมผัสเสียงจะมาภายนอกดังเท่าไรก็ตามที หูจะไม่ดียินเสียงภายนอกการสัมผัสจากลมแรงก็ดีเลือย,ยุงจะถ้ามาเกาะตัวก็ดีไม่มีความรู้สึกแต่ว่าการทางจิตไม่เคยหลับมีความรู้สึกมีสติเสมอชัญญยร์ยทรงตัวเป็นคนมีสติสมอชัญญยดดีมากมีความสว่างสวัยในจิต จึงจะลืมว,ว่าคําว่าฌานนี่ไม่ใช่นางหลับจิตจะทรงตัวสมาธิจะดีสติจะไม่สิญญาตจะสมบูรณ์นี่เป็นการฝึกอารมณ์จิตของเร,ราให้มีการทรงตัวเพื่อเตรียมรับสถานกะารที่จะ,ะเจริญวิปัสนายานสำหรับทางสี่ทั้งสี่อย่างนี้ปฐุมัชายก็ดีทุิีชายก็ดีตัดีชายก็ดีเจตุตตชายก็ดี แต่ถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็ชาญนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดคือบรรดาพิเศษทังง้งในเลงก็ดีอุมาสกุมาสิกา,ายก็ดีจะเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จะมีอารมณ์เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาหรือไม่จะสาม,มารถควบคุมกำลังใจให้ดีตามแบบเจรณะทั้งที่ อิาเิสเดข้อที่กล่าวมาข้าง้นหรือไม่นั่นก็อยู่ที่กำลังสมาธินี่เองรือว่ากำลังสมาธิคนท่านได้ทรงทานสูงเรื่องยุ่งภายในใจมันก็ไม่มีถ้าใจมันไม่ยุ่งปากมันก็ไม่ยุ่งกายมันก็ไม่ยุ่ง นี่ได้เห็ว่าท่านหลายสามารถทรงได้ชานที่หนึ่งก็ดีชานที่สองก็ดีชานที่สามก็ดีท้งชานที่สี่ยิ่งดีมากในเวลาเช้ามืดเช้ามืดที่ไปเรื่องสำคัญถ้าต,ตอนเช้ามืดจิตของท,ท่านทรงชานได้ปล่อยให้ลมแนบสนิทต,ตามที่กําลังจะทรงได้นั่นก็หมายความว่าเจตนะทั้งทีห้าข้อคือหนึ่งสีลธรสมชาต ทันนท่านก็เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์บริสุทธิ์ศีลไม่บกพร่องอินทรีย์สอยการสงรวมตาหูจมูกริ้งกายดีทั้งหมดเพอใจมันรงตัวแล้นได้กุศลตาไม่เสียหูไม่เสียจมูกไม่เสียเป็นต้โนโอเชนเลยวัตถุกายการรู้จักประมาณในการบริโภคผู้ทรงชานี่ันาหารไม่มากนะัก แต่ยังไม่ถึงจะเไปลดอาหารมันนปล่อยมันตามสบายเพราะอาการทางใจมันอิ่มเรื่องลดอาหารไม่มีการยุ่งพิจารณาอยู่เสมอว่าเรากินประรงอยู่เพราะความหลงไม่มีชายทริยาในโยกก็เป็นผู้มีสติสมบูรณ์เมื่อคนเตอนอยู่ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้ามีสมบูรณ์แบบไม่บกพร่อง ความละอายตำบาคือหิริอดตโอตะปะความเกรงกลัวตะผลความชั่วมีอยู่โู้แจะความทรงจําของผู้มีสมาธิดีจะมีอยู่ปกติเทียะความเพียงก็จะทรงตัวสติก็จะทรงอยู่เสมอปัญญาจะรอบรู้เพราะปัญญานี่ถ้าจะเกิดได้ก็พาะอาศัยกําลังของสมาธิเป็นสำคัญ เป็นอันว่าเมื่อบรรดาท่านพยูคาวาจรทุกท่านสามารถทรงฌานได้จะเป็นทานไหนก็ตามเราจิตทึ้นท่านไม่ละเมิดไม่ละทิ้งในฌานในยามเท้ามดเป็นอันว่าเจรณะท่าสิบห้าเหตการจะสมบุญแบบเป็นก็เป็นหนึ่งว่าท่านเป็นผู้ทรงอิทธิบาทสีขท่ขบวนบริบูรณ์แล้วก็สามารถจะทรงความดีใน,ในบารมีเหตการไดในขบ้วน อาดาบสำหรับวันนี้เรื่รองการณ์ที่ห้าเราขอยกติไว้กับเพียงเท่านี้